มาแล้วสวยครับ สวยครับแต่ผมว่าคิดว่ามันมาเกินครึ่งทางแล้วอะทุกคน มันก็ต้องไปต่อใครอะ
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ แอดไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมครับ kalingk วันนี้เราจะมาเปิดแพ็คตามล่า Iniesta ชาบี้และก็หลุยฟิโก้นะครับโดยวันแรกผมบอกไว้ก่อนนะว่าวันนี้มันเป็นวันที่แพ็คเพิ่งเข้าวันจันทร์นะครับ แต่ผมอาจจะหยอดเล่นๆก่อนสักเก้าร้อยทองนะเก้าร้อยทองเอ้ย
ดูทีมให้หน่อยครับ เล่นเท่าไหร่ก็ไม่เก่งหลังก็หลุดบ่อยจัดทีมก็ไม่เป็นอีคริชชาด้า
ได้ครับ ใครที่อยากดูทีมแบบนี้นะครับก็สามารถ donate มาในช่อง TikTok ได้นะครับเดี๋ยวจะดูทีมให้นะก็สามารถไปกดที่ลิงก์ TikTok แล้วไปกดติดตามกันได้เลยนะครับ เฮ้ย
ประตูผมมีบุฟฟอนอยู่ครับ แต่ยังไม่ใส่บูส
อ่า ก็ใครที่สนใจก็อย่าลืมไปกดติดตามกันนะแล้วก็ใครที่หาร้านเติมถูกเติมเองนะครับเติมไวนะครับอย่าลืมนะครับจูนบิโก้ครับมีโปรโมชั่นมากมายให้เลือกสรร อย่าลืมไปจัดกันนะอ่าผมจะลองเปิดก่อนนะเก้าร้อยทองแล้วก็ถ้ามีคลิปยาวกว่านี้ก็แปลว่าผมได้เปิดต่อวันพฤหัสอีกผมขอรอดูแพ็ควันพฤหัสก่อนขอลั่นก่อนเลยเก้าร้อยทองแรก โอเค ขอ Iniesta ตัวเดียวจบ Iniesta ตัวเดียวจบเก้าร้อยทอง มือทองแห่ง kalingk kalingk ลั่น Iniesta หรือหลุยฟิโก้ก็ได้มา Iniesta หรือหลุยฟิโก้ก็ได้มา ลั่นลั่นไป แสงสี ใครบอกกูว่าให้เปิดให้เปิดเก้าร้อยทองมันออกง่ายมึงเป็นไง โอ้โหเสื้อการ์ดไฮไลท์เลย พอพอพอรู้เรื่อง มาทุกคนหลังจากที่ต้นคลิปบอกว่าเออจะเปิดวันพฤหัสจะเปิดวันพฤหัสผมก็แบบ มันไม่ไหวแล้วอะอาการมันออกไงคือเราอยากเปิดได้จริงๆครับทางด้าน Iniesta เนาะเราด้วยความเป็นเด็กบาซ่าเนาะ เปิดมาโอ้โหไม่ออกเลย เก้าร้อยทองก็ไม่ออก โคตรเซ็งอะทุกคนตอนเนี้ย คือผมผมมีแววเหมาอะแพ็คเนี้ยผมจริงนะเว้ยผมผมพูดเสมอนะเวลาผมได้เปิดแพ็คบาซ่า นักเตะบาซ่าตัวไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็น messi ตัวไหนก็ได้ที่อยู่ในแพ็คบาซ่า ผมจะได้เหมาตลอดนะครับเพราะว่าเหมือนโคมันรู้ว่าผมเป็นเด็กบาซ่านะครับ ขอไปเติมเพิ่มแป๊บทุกคน แซดจัดครับ เติมเพิ่มมาแล้วขอลั่นต่อเลยแล้วกันนะครับมาลุ้นกันนะว่าจะหมดกันกี่ทอง ขอแบบลั่นๆไป พูดไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะ ลั่นเลยอันนี้เป็นการพากเสียงทับนะทุกคนอัดหน้าจอไว้คือผมไม่ได้แบบ ขี้เกียจเปิดคอมมาอัดอ่ะพูดตรงๆ ก็เลยรู้สึกว่าเออ เปิดแบบนี้ดีกว่าโอ้โหไฮลงไฮไลท์ยังไม่มาจะรั่วแต่บาซ่าจริงแต่เป็นบาซ่า standard จะรั่วเลย เอาดีโคเอาดีเอาดีหน่อยเพื่อนขอดีๆหน่อยเพื่อนออกเร็วๆหน่อยโค <coughs> ลั่น โอ้โหแสงผู้หลอก จะรั่วอะไรก็ไม่มาแสงกระพงกระพริบไม่มาเลย ดีๆโคดีๆดีๆโค ไม่มีเลยครับผม พี่ชายนิโควิลเลียมครับ ท้อว่ะ หกร้อยทอง ต้องไปเติมเพิ่มอ่ะ เศร้าอ่ะกดไปทีละช้าๆใจเย็นๆเดี๋ยวเติมเพิ่มแป๊บนึงทุกคน เดี๋ยวลืมลืมกดอัดนะครับมาเปิดมาถึงก็กดไปแล้วเก้าร้อยทองนะครับในขอกดอีกลั่นไปอีกที ขอดีๆ โอ้โหมืดเกินเฮ้ยมันเหลือกี่ตัวแล้วเนี่ยทำไมมันออกยากออกเย็นจังวะ โอ้ลาฟินยาบาซ่ามาจริงนะแต่คนละ คนละกงคนละการ์ดเลย เหลือหกสิบเก้าตัว epic ยังไม่ออกสักตัวทุกคนคิดดู หกสิบเก้าตัวไปแล้วครึ่งทางอ่ะ เฮ้ยมาแล้วหนึ่งตัวว่ะมาแล้วสวยครับ สวยครับแต่ผมว่าคิดว่ามันมาเกินครึ่งทางแล้วว่ะทุกคน มันก็ต้องไปต่อใครอ่ะ Iniesta ทุกคนโอเค Iniesta โอเค ตามจริงเราพอมันก็ไม่คุ้มอ่ะสำหรับผมนะมันครึ่งทางแล้วอ่ะ มันต้องเหมาว่ะถ้าผมผ่านมาครึ่งทางอย่างนี้ผมเหมาทุกแพ็คนะ ผมไม่ปล่อยผ่านนะครับ เนี่ยหลายคนบอกเลยมึงจะเปิด ไอ ดี ตัวเองยังนี่กูเปิด ไอ ดี ตัวเองแล้วนะมึงอย่าคอมเมนต์ด่ากูนะ โอ้โหมึงจะเปิด ไอ ดี ตัวเองยังก็มีสลับเปิด ไอ ดี คนดูคน ไอ ดี ตัวเองบ้างทุกคน เจ๊ผมเติมทุกแพ็คโอ้โห ผมก็ไม่ได้มีทุนทรัพย์เยอะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรวะน้องๆเขาส่งมาผมก็เปิดให้นะครับนี่ บาซ่ามาทุกมาทุกอันนะแต่ว่าเป็นการ์ด standard นะนำทัพมาเลยอะบาซ่าน่ะ มาขอลั่นทีละร้อยบ้างครับ โอ้โห ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเนี่ย ไม่มีอะไรเลยเงียบกริบเงียบกริบเงียบกริบเฮ้ยไฮไลท์แล้วมาเฉย แล้วเป็นโกโอ้โห โกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โกนี่หว่า ไข่อีกแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วหนวดอย่างน่ารัก <laughs> ทำหนวดโคตรน่ารักโอเคเดี๋ยวเติมเพิ่มแป๊บมาทองมาแล้ว ลั่นต่อครับ อย่าไปเสียดายทองครับ เติมจากจูนบิโกะมันถูกอยู่แล้วไง แต่อันนี้ก็มีเติมเองแล้วก็จากจูนบิโกะด้วยนะทุกคนเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรวะเพราะว่ามันเสียล็อกเยอะนะคือผมจัดไป จูนบิโกะอุ้ยมาเฉยชาบี้ไม่มีแสงอุตส่าห์กดข้าม เฮ้ยเหลือกี่ตัวแต่ว่าเราอยากได้หลุยส์ฟิโก้อะชาบี้มันออกเร็วเกิน สามสิบแปดตัวเนี่ยถ้าหลุยส์ฟิโก้แต่สมมติว่าหลุยส์ฟิโก้มาตั้งแต่ตอนนี้คือไม่ได้ไปต่อชาบี้ไอ้ ไม่ได้ไปต่อชาบี้นะแต่ชาบี้มาก่อนไงเลยต้องไปให้สุดไง ลั่นไป ลั่นลั่นไป โอ้โหลึกจัด โอ้โหไม่บาซ่าก็มาดริดอะแม่งสลับกันมาอย่างเงี้ย ลึกจัด มามีทองไม่มีสูตรลั่น ยี่สิบแปดตัวมึงจะไม่ออกจริงเหรอวะ อุ้ยแสงแบบนี้ว่าไงอุ้ยแสงหลอกโอ้โหกูจะรั่วเลยโอ้โห มาแต่ละตัวมึงให้กูเหมาใช่ไหมเพื่อน โคมึงจะให้กูเหมาใช่ไหมมาทีละร้อยทองไป จะได้เปล่า โอ้ไม่ได้ร้อยทอง เอาดีๆโคเอาดีๆมันจะเหมานะเนี่ยดูทรงแล้วมันจะเหมานะแต่กูว่าเหมาแล้วล่ะเหลือสิบเจ็ดตัวเรียกเหมาเหอะโอ้โห หนักเลยทีนี้อาการหนักครับอาการน่าเป็นห่วง เอาดีๆโคเนี่ยสี่ร้อยทองเนี่ยจะได้ไม่ต้องเติมเพิ่มเนี่ยต้องไปเติมเองนะเนี่ยเดี๋ยวล็อกจะหมดแล้วเนี่ยโอ้โห หนักทุกดอกบอกรักกันนะโคนะ แดกทุกดอกบอกรักกันนะโคนะ โคขอดีๆโคโอ้โหเงียบกริบโคเงียบจิบอุ้ยไฮไลท์มามึงกูนักล่าไฮไลท์จริงๆนะรอบเนี้ย โอ้จากที่คุ้มมาหลายแพ็คมาแพ็คนี้เจ็บหนักนะบาซ่าเนี่ย อือหือ บาซ่ามาอีกแล้ว อีกร้อยทองไปอย่าให้เติมเพิ่มเถอะโคขอร้อง โอ้โห โคเอาสุดนะโคนะ โคเอาผมสุดนะโคเอาผมสุดนะผมเติมเพิ่มแป๊บโค โอ้เหลือตัวเดียวอ่ะมาเติมมาพันทองแม่งเลย โคออกเร็วๆโคขอร้องล่ะ หลายคนอาจจะถามทำไมพี่ไม่กดเก้าร้อยก็เหลือมันเหลือตัวเดียวน้องกดทีละร้อยเผื่อมันออกไง กดทีละเก้าร้อยบางทีมันบางทีมันเสียทองไปมากกว่าอะไรเงี้ย โอ้โห ใครวะเนี่ย เอาอีกไป โคโคมันเหลือเก้าตัวแล้วโคโอ้โหโค โคกินหนักนะโคเอาอิ่มเลยนะโครอบเนี้ย โคเอาคุ้มนะ คิงจะไม่มีตังค์เติมเกมแล้วนะโคถ้าโคจับมาขนาดนี้โอ้โห โคเหลือหกร้อยทองแล้วโค โคเหลือแปดตัวแล้วโคขอดีๆโค โคไม่มีแสงเลยเหรอโค โคโคใจเย็นก่อนโคโคกลับมาคุยกันก่อนเอาดีๆ เอาดีเนี่ยมันไม่ออกเลยเนี่ยหลุยฟิโก้กูเนี่ยเหลือตัวเดียวนี่โค ในเจ็ดตัวมันจะไม่ออกเลยเหรอ โคขอดีๆ โอ้โหโค โค โคเห็นใจกันหน่อยโคเห็นใจกันหน่อย โคนามิเห็นใจผมหน่อยครับโคนามิเห็นใจผมหน่อยครับ โอ้โหโค โค โคหนักนะโคเล่นหนักนะโค สี่ตัวท้ายแล้วโค โอ้สามตัวท้ายแล้วโค โคสามตัวท้ายแล้วนะ มึงมาเป็นเลขเลยนะโคสามตัวท้ายเนี่ยเอาดีโค ร้อยทองไปโค เหลือสี่ตัวแล้วมันต้องออกแล้วล่ะ มาอย่างเนี้ย โอเคแสงแบบนี้โอเคมาละ แสงวูบวับวูบวับแบบนี้หน่อยเออสวยโคสวย มาสักทีหลุยฟิโก้หมดกับมึงเยอะนะมึงต้องเล่นดีนะ นะครับโอเคร่างนี้สวยครับมาฟิโก้มาแล้ว สวยครับได้หลุยส์ฟิโก้มาเสริมทัพแล้วทุกคน โอเคอยู่ในเกณฑ์ดีครับไม่ได้แย่มากนะครับ ถามว่าคุ้มไหมมันก็ถ้าเราชอบมันก็คุ้มหมดแหละนักเตะที่เราจะเปิดนะครับไม่มีเจ๊งไม่มีอะไรสำหรับผมนะ แต่ถ้าเป็นนักเตะที่เราไม่ได้ชื่นชอบหรือว่าอยากได้ขนาดนั้นสำหรับผมมันก็เจ๊งนะถ้าเปิดแบบนี้นะ ขอแคปภาพไว้หน่อยโค มึงล่อเหมาให้กูเหมาเลยนะ อืมไปไปดูในทีมกันดีกว่า เหลือสามตัวหมดเยอะอยู่นะหมดไป หนึ่งพันสี่สิบเอ้ยไม่ใช่ หนึ่งร้อยสี่สิบสามตัวเปิดไปนะครับมาคุณฟิโก้เสริมเข้ามา สวยครับ แม่ ละชาบี้ครับ หาชาบี้แป๊บ นี่ครับโอเค แทนแฟรงกี้ไปก่อนแล้วก็มาโอเคนี่ครับก็โอเคนะ อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้แย่ขอล็อกไว้ก่อนก็ประมาณนี้นะใครที่ชอบคลิปเปิดแพ็คก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับฝากกดติดตามกันด้วยเด้อ